แม้คำกล่าวของอาจารย์นั้นจะมีเหตุผลเพราะการบำเพ็ญเพียรอยู่ข้างกายศิษย์น้องเย่ย่อมได้รับประโยชน์มากมายเป็นแน่ ทว่าสิ่งสำคัญกว่าก็คือความรู้สึกอับยศอดสู่ที่ต้องกล้ำกลืนฝืนทนและทำให้มิสามารถที่จะแบกรับมันได้ ตอนนั้นเองเมื่อเห็นหลี่ซิวหยวนมิพูดมิจาและมิได้ตอบรับใด ฮ่าฮ่า นักพรตชิงอวินจึงยื่นมือไปตบที่บ่าของหลี่ซิวหยวนเบาๆก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าซิวหยวนอาจารย์สามารถรับปากกับเจ้าได้เลยว่าขอเพียงอีกครึ่งปีฉางชิงเข้าร่วมการทดสอบศิษย์ของนิกายกระบี่สวรรค์อย่างราบรื่นสำนักชิงหยางของเราจะต้องถูกเลื่อนขึ้นเป็นสำนักอันดับสองได้อย่างแน่นอน ส่วนเจ้าที่เป็นศิษย์เอกของสำนักชิงหยางของเราภายภาคหน้าอาจารย์ย่อมต้องมอบตำแหน่งเจ้าสำนักนี้ให้แก่เจ้าถึงตอนนั้นเจ้าก็จะกลายเป็นเจ้าสำนักชิงหยางอย่างแท้จริงและได้รับทรัพยากรในการบำเพ็ญเพียรมากมายอีกด้วย หลี่ซิวหยวนได้ยินเช่นนั้นจึงมีท่าทีอ่อนลงพลางเอ่ยอย่างลังเลว่าอาจารย์พูดจริงหรือขอรับ นักพรตชิงอวินพยักหน้าพร้อมเอ่ยต่อว่าเป็นเช่นนั้นแน่และการที่เจ้าคอยชี้แนะฉางชิงนั้นหาได้นานไม่จงอดทนแค่เพียงครึ่งปีเท่านั้น หลี่ซิวหยวนจึงได้ไตร่ตรองอยู่สักพักก่อนจะพยักหน้ารับเบาๆถ้าเช่นนั้นศิษย์จะพยายามกล้ำกลืนฝืนทนเอาไว้ให้ได้แล้วกันขอรับ จากนั้นหลี่ซิวหยวนก็ต้องกลับไปที่ภูเขาด้านหลังอีกครั้งด้วยความจำใจ มินานเมื่อหลี่ซิวหยวนปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังภูเขา ก็พบว่าเย่ฉางชิงนั้นกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ที่ด้านหน้าแผ่นหินรูปทรงกระบี่แผ่นนั้นเพื่อจินตนาการถึงท่วงท่ากระบี่ไร้สิ้นสุดอยู่ แม้ตัวเขาจะรู้แจ้งในภาพกระบี่ไร้สิ้นสุดในแผ่นหินรูปทรงกระบี่แผ่นนี้แล้วแต่เขาก็ยังต้องไล่เรียงท่วงท่ากระบี่ต่างๆตามที่มนุษย์สีทองขนาดเล็กได้แสดงให้ดูอีกครั้ง จากง่ายไปซับซ้อนจากซับซ้อนไปง่าย เช่นนี้จึงจะสามารถเข้าใจภาพกระบี่ไร้สิ้นสุดได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือความแตกต่างของภาพกระบี่ไร้สิ้นสุดกับเคล็ดวิชากระบี่ไร้เทียมทานอื่น ฮ่าฮ่า เคล็ดวิชากระบี่อื่นๆจะต้องผ่านการฝึกและทำความเข้าใจเพลงกระบี่อันแข็งแกร่งนั้นเสียก่อนจึงจะสามารถรู้แจ้งได้อย่างสมบูรณ์ ทว่าการฝึกภาพกระบี่ไร้สิ้นสุดนั้นเป็นการทำความเข้าใจเพลงกระบี่มากมายทั้งหมดจากง่ายไปซับซ้อนจากนั้นก็ทำการวิเคราะห์เพลงกระบี่จากซับซ้อนกลับไปง่าย หรือก็คือหากสามารถเข้าใจภาพกระบี่ไร้สิ้นสุดได้อย่างสมบูรณ์แล้วกระบี่เพียงเล่มเดียวในมือก็จะสามารถปล่อยเพลงกระบี่นับพันหมื่นพร้อมกันได้นั่นเอง และเคล็ดวิชาทั้งสองแบบนี้ย่อมมีความแตกต่างกัน แต่การทำความเข้าใจภาพกระบี่ไร้สิ้นสุดอย่างสมบูรณ์นั้นจะมีขั้นตอนที่ยากยิ่งกว่า เพราะนับตั้งแต่ที่ศิษย์พี่ใหญ่หลี่ซิวหยวนจากไปนั้น เย่ฉางชิงเพิ่งจะทำความเข้าใจภาพกระบี่ไร้สิ้นสุดและไล่เรียงเพลงกระบี่ได้30กว่ากระบวนท่าเท่านั้น เมื่อกระบวนท่ากระบี่ยิ่งซับซ้อนความเร็วในการจินตนาการการไล่เรียงกระบวนท่าของเขาก็จะยิ่งช้าลง อีกทั้งยังเป็นกระบวนท่าจากง่ายไปซับซ้อนอยู่เท่านั้น แต่หากเป็นตอนซับซ้อนกลับมาง่าย ก็จะยิ่งยากและช้าลงไปอีกอย่างแน่นอน ศิษย์น้องเย่เจ้ารู้แจ้งเคล็ดวิชาวิถีกระบี่บนแผ่นหินรูปทรงกระบี่แล้วงั้นหรือ หลี่ซิวหยวนปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของเย่ฉางชิงพลางเอามือไพล่หลังพร้อมกับทำทีเอ่ยถามในสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจออกมา ได้ยินเช่นนั้นเย่ฉางชิงก็ดึงสติกลับมาพร้อมกับลืมตาขึ้น เรียนศิษย์พี่ใหญ่เมื่อครู่ข้าบังเอิญเกิดการรู้แจ้งในเคล็ดวิชาวิถีกระบี่ที่อยู่ด้านบนจริงๆขอรับ เย่ฉางชิงลุกขึ้นพร้อมสารภาพออกมาตรงๆพลางประสานมือคารวะให้แก่หลี่ซิวหยวนเล็กน้อย หลี่ซิวหยวนพยักหน้ารับพร้อมเอ่ยอีกว่าศิษย์น้องเย่ในเมื่อเจ้าต้องการจะบำเพ็ญเพียรวิถีกระบี่เช่นนั้นเจ้าคิดว่าวิถีกระบี่คือสิ่งใดงั้นหรือ ความจริงแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากเขาได้รับปากอาจารย์ไปว่าจะคอยสอนหลักบำเพ็ญเพียรเกี่ยวกับวิถีกระบี่ให้แก่ศิษย์น้องเย่ผู้นี้ หลี่ซิวหยวนก็ได้ใช้เวลาทั้งคืนในการคิดใคร่ครวญกลับไปกลับมาเพื่อวางแผนรับมือกับวันนี้เอาไว้เขาวางแผนอย่างละเอียดถึงขนาดคิดบทสนทนาระหว่างทั้งคู่เอาไว้แล้ว ทว่าก่อนหน้านี้เขากลับรู้สึกอดทนกับแรงกดดันมิไหวเสียก่อน จึงได้จากไปอย่างหุนหันพลันแล่นเช่นนั้น และตอนนี้เมื่อย้อนกลับมาอีกครั้งเขาจึงเอ่ยถามเย่ฉางชิงด้วยคำถามที่เตรียมเอาไว้ หลังจากได้ยินคำถามเช่นนั้นมินานเย่ฉางชิงก็นึกถึงสิ่งที่ซือถูเจิ้นผิงเคยถามขณะที่อยู่เมืองเสี่ยวชือขึ้นมาได้ เช่นนั้น เรียนศิษย์พี่ข้ามองว่า เย่ฉางชิงเอ่ยโดยมิคิดอะไรมากหญ้าต้นเดียวก็ฟันตะวันจันทราและดวงดาวได้สิ่งนี้คือวิธีกระบี่ที่ไร้เทียมทานขอรับ หญ้าต้นเดียวก็ฟันตะวันจันทราและดวงดาวได้ หลี่ซิวหยวนได้แต่กระพริบตาปริบๆในสมองพลันขาวโพลน ศิษย์น้องเย่นี่คือคำตอบของเจ้าจริงๆหรือ